สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ ก็กลับมา พบปะพูดคุยกันนะครับหลังจากที่ หายไปหลายวันเลยนะครับ หายไปหลายวันเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัย เคลียร์งานเคลียร์อะไรอยู่เยอะไปหมดเลยนะครับปิดภาคเรียนนะครับ ก็เป็นช่วงของการให้ ให้คะแนนครับทำคะแนนตัดสิน ผลการเรียนเนาะตัดสินเกรดลูกๆนักเรียนแล้วก็ เคลียร์สรุปแผนปฏิบัติงานแล้วก็รายงานผลอะไรต่างๆก็วุ่นวายกันอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ไปรับนโยบายใหม่ จากทางหน่วยเหนือนะครับเกี่ยวข้องกับโควิดนี่แหละ ก็กระทบกันมาอีกระลอกหนึ่ง นะเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับช่วยกันคนละไม้ละมือ ระมัดระวัง เซฟดูแลนะครับใส่แมส เว้นระยะห่าง นะครับรวมทั้งล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์ ไม่จำเป็นไม่ออกไปไหนไม่ต้องออกไปนอกพื้นที่ถ้าจะออกไปไหนก็ วางแผนนะครับวางแผนไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปนะครับในช่วงเวลานี้ เท่าที่ ดูล่าสุดนี่น่าจะ นานอยู่นะครับเห็นไทม์ไลน์ ในส่วนของสายงานเขาแจ้งมาน่าจะใช้เวลาตั้งหกเดือนนะครับ หกเดือนนะครับในรอบนี้ครับหกเดือนครับ หกเดือนก็ลองก็ลองไล่ไปนะครับมีนาเมษาเนี่ยพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นะมันก็คงจะไปขวบเดิมเลยนะครับคราวนี้เดิมจาก เดิมจากจะเปิดภาคเรียนวันที่สิบหกพฤษภามันก็จะ ไปขวบเก่านะครับ เพราะฉะนั้นเดือนเมษาสิ้นเดือนนี้จะชี้ ว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ ดูผลภาพรวมกันทั่วประเทศนะครับก็จะชี้บอกได้ว่า นะจะเป็นสามเดือนหรือสี่เดือนหรือหกเดือนนะครับแต่เขาตีไว้ว่าหกเดือนนะครับถ้าเอาถ้าเอาขนาดที่เอาอยู่นะนี่นะ ถ้าเอาอยู่ก็หกเดือน ถ้าเอาไม่อยู่ก็ค่อยว่ากันใหม่ นะครับ วันนี้คุยเรื่องอะไรดีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพูดคุยกัน สเพเฮระกันไปในส่วนของ ผงยอดพลายนะครับผงยอดพลาย ผมลงอยู่ในเพจอยู่นะครับผงยอดพลายกุมารเนี่ยมันคืออะไรเนาะพอดีไปเจอ ไปเจอพระที่เขาสลักหลังเพื่อนๆ นี่นะสลักหลังว่า ยอดผงพาย นี่แหละครับยอด ยอดผงพลายครับ พอดีผมก็กำลังจะเอาไปเลี่ยมเก็บ นะเลี่ยมเก็บไว้เป็น เอาไว้ดูเอาไว้ศึกษานะครับมันก็ ก็เลยขอเอามาให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นะครับนี่ครับผงยอดผงพลายครับยอดผงพลายเขาสลักหลังเป็นแบบนี้ ยอดผงพลายเดี๋ยวต้องดูมุม ดูมุมมุมนี้ เดี๋ยวต้องให้แสงช่วยนะครับต้องให้แสงช่วย ยอดผงพาย โอเคนี่นะยอดผงพลายนะครับยอด ผงพาย เนี่ยเขาเขียนไว้ยอดผงพาย ใกล้ๆมองไม่เห็นครับนี่ยอด ยอดผงพลายนะครับ มีสลักแต่ในขุนแผนผ่าซีกตัวนี้นะครับ ขุนแผนตรงนี้นะอันอื่นไม่เห็นนะ ครับ ในพระยุคนี้ อันนี้ก็ใกล้เคียงกันเนื้อใกล้เคียงกัน นี่ก็ยอดผงพลายกันนะครับ เดี๋ยวไปเลี่ยมมามันจะส่องดูยาก ทีนี้เนื้อยอดผงพลายก็ผมก็ไปดูย้อนหลังนะ ไปดูไปศึกษา ประวัติของหลวงปู่ รวมทั้ง ที่ที่พูดถึงการสร้างพระอะไรต่างๆเนื้อต่างๆของแต่ละละวาระมาเรื่อยมานะครับตั้งแต่ยุคต้น ก็ไปเป็นข้อมูลที่ ที่ตรงกันว่าหลวงปู่ก็เริ่มทำมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม มานะพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบห้า มา เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า เรื่อยมา ทีนี้ก็มาดูเนื้อหามวลสารซึ่งแต่ละคลิปผมก็ ผมก็ลงไป ให้เพื่อนๆได้เห็น พัฒนาการนะผมใช้คำว่าพัฒนาการอยู่ อยู่หลายคลิปนะครับเป็นปฏิปต่อกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็พอจะมองเห็นว่าในยุคนั้นยุคแรกๆนี่ท่านหลวงปู่นะครับ โดยโบราณนะครับโดยโบราณของ พระครูบาอาจารย์เนี่ยท่านจะไม่ได้ทำมงคลง่ายๆถ้าท่านไม่มีพรรษาไม่มีอายุ นะ ตามที่ สมควรหรือตามที่ได้รับอนุญาตหรือตามที่ธรรมเนียมปฏิบัติของสายครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้ล่ะนะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็เท่าที่เท่าเท่าที่ทราบมาอย่างเช่น พระพระสงฆ์เนี่ยท่านจะไม่ทำ วัตถุมงคล นะครับจนกว่าจะอายุมากกว่าพระพุทธเจ้า องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับท่านอายุแปดสิบเนาะ แปดสิบพรรษาแปดสิบอายุแปดสิบนะครับ นะก็มาไล่ดูของหลวงปู่หลวงปู่ท่านเป็นเกิดพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสองนะครับออกไปแล้วนะครับสี่สองสอง <laughs> หลวงปู่ท่านเกิดปีสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง สี่สองสองออกไปแล้วนะครับ ก็มาไล่ดูนี่ท่านจะมี อายุสองสี่เก้าสามที่เริ่มปรากฏมงคลของหลวงปู่นี่ก็ท่านจะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดปี แต่ประวัติของหลวงปู่เริ่มทำพระมงคลนี่เริ่ม สองสี่เก้าสามแสดงว่าท่านเจ็ดสิบเอ็ดปีแต่ท่านไม่ได้ทำ เป็นขององค์หลวงปู่นะท่านทำเป็นพิมพ์อื่นๆนะครับพิมพ์พระพุทธ พิมพ์สมเด็จพิมพ์อื่นๆมากมายไปก่อนนะครับจะไม่มีเป็นรูปของท่าน ก็อาจจะใช้เวลาบวกไปอีกสิบปีท่านก็จะมีอายุแปดสิบเอ็ดนะครับท่านถึงจะทำไล่ไปมันก็จะมาตกปีพศสองพันห้าร้อยสามพอดีพอดีเลย นั่นก็เป็นยุคที่ที่นำเรียนแล้วว่ายุคสองพันห้าร้อยสามเป็นยุคที่ ที่ผงพายเริ่ม เริ่มเห็นนะครับเริ่มปรากฏออกมานะครับเริ่มปรากฏออกมา แล้วก็มีพิมพ์ของหลวงปู่ด้วยนะครับเป็นต้นว่าพิมพ์เศียรเล็กเศียรใหญ่นั่นแหละครับ แล้วก็พิมพ์ ปิดตา อะไรต่างๆของหลวงปู่นะครับ ที่เป็นในซุ้ม เรือนแก้วก็ดีนะครับซุ้มเรือนแก้วก็ดี ก็ถึงจะเห็นก็แสดงว่าหลวงปู่ก็เริ่มทำนะของท่านชัดเจนก็คือสองพัน ห้าร้อยสาม อายุท่านก็จะเป็นแปดสิบเอ็ดปีพอดีนะครับในช่วงนั้นพระผงพายกุมารเริ่มมาแล้ว แต่ย้อนไปดู ย้อนไปดูในการทำผงพายนะเพื่อนๆก็สืบเนื่องจากแม่บัวนั่นแหละครับแม่บัวแม่ส้มนะครับที่ เกิดปีขาน เกิดปีขานนั่นแหละครับ ของแม่บัวแม่ส้มมาเนาะตามตำรา อันนี้ผมก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นพิมพ์ต่างๆเดี๋ยวค่อยจะ มา มาว่ากันอีกทีนะครับ คนเกิดปีขาน ตายอะไรนะตายวันเสาร์เผาวันอังคาร นั่นแหละครับ ก็ ก็เริ่มทำมา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ทำผงพายนะแต่ปู่ก็เก็บไว้ไม่ได้ ไม่ได้เอามามาทำสักทีเดียวนะครับยังเก็บไว้อยู่จนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยผมไล่เรียบเทียบเคียง เทียบเคียงพศมาประมาณนี้ก็จะได้ประมาณนี้เพื่อน ก็จะได้ประมาณนี้แหละเพราะว่าท่าน หลวงปู่ท่านบวช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บวชได้ปีหนึ่งนี่ตำแหน่ง ตำแหน่งวัดก็จะว่างนะครับก็จะว่าง ก็ทางวัดทาง มัคคทายกทาง ชาวบ้านก็ดีนะครับพระผู้ใหญ่ก็ดีท่านก็ได้ให้หลวงปู่ท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส นะครับรูปที่หกนะครับ รูปที่หกในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ท่านบวช สี่สิบเก้า ก็มามามาแต่งตั้งให้เป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าหลวงปู่ก็อย่างที่นำเรียนเนาะคราวก่อนที่รู้ๆกันท่านบวชแล้วท่านก็ต้องไปศึกษาเลยครับเป็นพระใหม่พระหนุ่ม ท่านออกไปธุดงค์เยอะแยะมากมายนะครับหลายปี ไปอยู่วัด ไปศึกษากับครูบาอาจารย์มากมายเกจิทั่วไทยนะครับ นั่นแหละท่านจึงได้วิชาความรู้มา จนกระทั่งมาเริ่มทำมงคลของท่านปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นี่แหละ นะครับท่านก็สะสมพระเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านเก็บมาอยู่เยอะนะครับตามตำราหลาย หลายเล่มหลายที่มานะครับ นะผงเทพกุมารก็ดีผงสัตตนาเค ผงอิทธิเจผงปัทมังอะไรเนี่ยปู่ท่านเก็บมาหมดนะครับผงพุทธคุณผงมหาราช นะครับผมตรีนิสิงเหเนี่ยท่านเก็บมาตลอดนะครับแล้วก็จนมาตะข้างมารวมทำเป็น ผงพายกุมาร ที่ไปทำพิธีนะรายละเอียดผมไม่ลงลึกนะลงไม่ลงลึกนะรายละเอียดนะ ที่ไปทำ ผู้หญิงที่เขาเสียชีวิตแล้วก็ไปทำมาในยุคของลุงสายก็ดีแล้วก็มีเณร หลวงพ่อสาครนะครับที่ที่ไปด้วยนะครับที่ไปทำมาแล้วก็กรรมวิธีต่างๆผมก็ไม่ขอพูดถึงตรงนั้นแหละ นะเพื่อนๆก็คงจะได้ศึกษากันอยู่พอสมควร นะครับที่ทำผงพายกุมาร มานะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็จะมาดูผงตัวนี้ทีนี้ผงตัวนี้นะครับ ผงยอดพายผมก็ดูว่าผงยอดพายเนี่ยเขาอยู่ ในเนื้อตัวนี้นะผงพายกุมารเริ่มทำมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสาม แล้วก็ผมพูดอยู่เสมอว่า ผงพายกุมารเนี่ยเขา มันต้องมีวันหมดนะครับมันต้องมีวันหมดท่านก็มาทำทำทีก็เอามาผสมเป็นหัวเชื้อเป็นมวลสารไปเรื่อยๆนะครับ นะ จากผงธาตุกายสิทธิ์อะไรก็ปรากฏเรื่อยมานะครับจนกระทั่งมาทำเป็นพิมพ์ขุนแผนชัดเจนเริ่ม สองพันห้าร้อยหก นี่แหละก็เริ่มมีพิมพ์ขุนแผนอะไรขึ้นมานะครับ เพราะชุดนี้ก็เริ่มเหมือนกันนะครับก็จะเป็นยอดผงพายผมสันนิษฐานผมสันนิษฐานเองนะ ยอดผงพายก็คือเป็นสุดท้ายเป็นท้ายสุดสุดๆแล้วที่หลวงปู่เก็บไว้ก็มาทำ แต่ทีนี้เนื้อท่านจะออกมาเป็นสีเทาๆนะ สีเทาๆก็มาสอดคล้องกับหลายๆอันนะครับมันก็อยู่ในช่วงของ สองพันห้าร้อยหก สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับมันจะมีพระองค์หนึ่ง เนี่ยพระชุดนี้ก็เนื้อเทานะครับผมเคยเอาให้เพื่อนดูแล้วนี่เนื้อเทานะครับ เนื้อเทาก็มีผงพายด้วย อะไรผสมเนี่ยเริ่มเริ่มเกี่ยวข้องกับหลังยันขุนแผน นะยุคศูนย์แปดขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มมีบล็อกไม้ นี่นะครับเพื่อนๆนี่บล็อกไม้นะครับนี่นะบล็อกไม้ตะเคียน สองพันห้าร้อยแปดถึงสิบสอง ก็บรรจุอยู่ในปี๊บในอะไรต่างๆเยอะแยะในตามตามตำราตามข้อมูลเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นเนื้อเทา เนื้อเทาก็อยู่ในยุคนี้นะครับ สองพันห้าร้อยแปด เป็นเรื่อยมานะครับ ในห่อผ้าก็เหมือนกันที่ผมนำเรียนคราวก่อนในห่อผ้า ชุดนี้เนี่ย ก็สีเทาเนื้อเทา ก็มาเทียบเคียงเนาะเทียบเคียง อันนี้เราใช้โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะผมก็ ดูดูปีดูพศดูมวลสารที่พยายามจะเชื่อมโยงให้เห็น นี่ยันสามนะครับนี่ก็ออกเป็นเนื้อเทานะครับ เนื้อเทา เนื้อกะลาผงกะลาผงลานผงใบลานอะไรต่างๆก็มารวมกับผงพายก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ลองขยายดูเห็นพายมันเป็นเป็นดันขึ้นมาอยู่นะครับดันพูดขึ้นมาอยู่นะ นะ แล้วก็จะมีพิมพ์อื่นๆนะครับเป็นเอกลักษณ์ของท่านเริ่มมีขุนแผน มีการนั่งกุมารอันนี้ก็นั่งกุมารแล้วก็เป็นสมเด็จ นะครับที่ล้อพิมพ์อันนี้เป็นสมเด็จ สมเด็จเก๋งจีนเลยนะครับสมเด็จเก๋งจีน นะน่าจะมีส่วน ประวัติเกี่ยวโยงกันแน่นอนแหละครับว่าเนื้อหามวลสารอะไรยังไง นะรวมทั้งศาสตร์วิชาการสร้าง กับปู่สังเท่านะครับซึ่งเป็น ปู่ของเป็นลุงเป็นปู่นะของหลวงปู่ทิมเนี่ยที่วัดเก๋งจีนนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวข้องกันอันนี้นะครับก็เก็บไว้อยู่รวมทั้งอันนี้นะ พิมพ์นี้ก็เกี่ยวกันเหมือนกันเนี่ยออกเนื้อเทาแล้วก็เห็นเนื้อข้างในเป็นเนื้อพายแล้วก็เป็นเนื้อ อ่าเป็นเนื้อดินเนื้ออะไรมันยุคนี้แหละครับยุคดินก็เริ่มเข้ามาจากศูนย์สามมาถึงศูนย์แปดเริ่มดินเข้ามานะครับแล้วก็พลอย พลอยจันทบุรีก็เริ่มเข้ามานะครับมันเชื่อมปฏิติประต่อกันได้นะครับแล้วพิมพ์เนี้ยมันก็อันเดียวกันเลยนะครับ ผมก็ไม่ยอมให้ข้อมูลมันผ่านไปง่ายๆผมก็ไปดูพิมพ์นะครับที่ พิมพ์นี้นะครับเพื่อน พิมพ์เนี้ยที่ทำอยู่วัดไผ่ล้อมนะครับที่ปีหนึ่งสามหนึ่งสี่นี้นะพิธีเป็นพิธีใหญ่ๆที่หลวงปู่ทิมไปปลุกเสกวัดไผ่ล้อมนี่นะครับ อันนี้แท้แน่นอนนะครับในองค์นี้นะ เนี่ยที่มีสลักอย่างนี้นะครับผมก็ ไปเอาแล้วก็ เดี๋ยวมันจะสูญสลายหายไปในข้อมูลนะครับมาดูพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆพิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับนี่เลยนะฮะ พิมพ์เดียวกันเป๊ะเลยนะครับซึ่งเนื้อเนื้อนี้เป็นเนื้อมาในชุดของ ยอดผงพายนะครับแต่เป็นคนละพิมพ์กันเท่านั้นเองนะครับแต่บังเอิญว่าพิมพ์เดียวกันเป๊ะกับที่ทำ ในวัดไผ่ล้อมนะครับในปี สองพัน ห้าร้อย สิบสาม สิบสี่นะครับบางตำราสิบสามบางตำราสิบสี่แต่คราวนี้เขาปั๊มสิบสี่เลย นะ ก็ปลุกเสกสิบสามก็มาให้บูชาสิบสี่มันช่วงปลายปีนะครับข้อมูลมีอยู่นะ เพราะฉะนั้นพิมพ์นี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพระขุนแผนชุดนี้ก็อยู่ในช่วงนี้แหละครับ สุดท้ายปลายสุดก็คือ หนึ่งสี่นะครับจากยุคสองพันห้าร้อยแปดมานะครับ ส่วนเป็นพิมพ์ขุนแผนก็มีเหมือนกันนะครับ พิมพ์ขุนแผนก็คือพวกนี้ที่เป็นชุดบล็อกไม้ตะเคียน จากบล็อกไม้ตะเคียนก็จะเป็นบล็อกหินมีดโกนบล็อก ทองแดงบล็อก ทองเหลืองบล็อกทองเหลืองแต่งบล็อกเหล็กก็ว่ากันไปมันก็ไปเชื่อมโยงกันไปตัวนั้นนะครับจนกระทั่งมาเป็นเนื้อ เนื้อข้าวเหนียวสุกนะครับ นั่นแหละครับก็นี่นี่คือวันนี้ก็มาคุยกันเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็เนื้อเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเนื้อเดียวกันอาจจะมีตาแตกต่างกันบ้างหน่อย ในส่วนของอาจจะมีดิน เยอะกว่านะครับแต่ว่าอยู่ในโทนนี้นะครับโทนสีเทา โอเคนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตว่าได้มาพูดคุยกันเรื่อง ยอดผงพรายกุมารนะครับ แปลว่ามันสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับที่ในยุคทำมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ของแม่ส้มนะครับของย่าส้มที่ทำมานะครับ เกิดเกิดปีขานเนาะตายอะไรนะตายวันเสาร์เผาวันอังคารอะไรเนี่ยนะครับที่ที่เป็นภาษาอะไรพูดกันนะ นะครับ ก็ ก็เป็นไปตามนี้นะครับเป็นไปตามนี้ผมพอปฏิปต่อเรื่องราวปีพศของหลวงปู่ ก็ ศูนย์สามท่าน สองสี่เก้าสามนะท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นบวกไปอีกสิบปีก็แปดสิบเอ็ดปีอายุมากกว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เริ่มทำจริงจังเป็นรูปของหลวงปู่ พิมพ์พวกนี้ครับที่เป็นพิมพ์พิมพ์ พิมพ์หลวงปู่นี่ครับ เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์เศียรเล็กเศียรใหญ่เนี่ย นะครับเป็นของหลวงปู่ ก็คือในยุคนี้ยุคนี้นะครับยุคนี้ยุคนี้ ที่ที่ทำกัน ก็มันเป็น อะไรเป็นความเชื่อของ ครูบาอาจารย์เนาะที่จะทำวัตถุมงคลท่านก็ต้องมีอายุ พอสมควรนะครับมีบารมีอยู่พอสมควร นะครับถึงจะทำได้นะครับอันนั้นก็เป็นที่พอทราบทราบมาก็จะประมาณนั้นรวมทั้งพรรษาของหลวงปู่ด้วยนะ พรรษาของหลวงปู่ในช่วงปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยปู่จะมีพรรษาอยู่ที่สี่สิบสี่พรรษานะครับก็ยัง เป็นพรรษาของหลวงของพระพุทธเจ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจะ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็คือสี่สิบห้า สี่สิบห้าพรรษา นะก็จะเริ่มมากกว่าสี่สิบห้าพรรษาก็มันอะไรมันเทียบเคียง ผมว่าเรื่องราวเหล่านี้หลวงปู่ท่านไม่ปล่อยให้ผ่านแน่นอนเนาะผมผมว่าอย่างนั้นนะมันก็เลยเป็นที่มาเทียบเคียงพศก็พอจะมองเห็น นะครับนอกเหนือจาก มวลสารอะไรต่างๆรวมทั้งยุคแรกๆมียัน ยันสามยันห้าแล้วก็มากดด้วยมือนะครับ แล้วก็จากนั้นก็มาเป็นปั๊มหมึกนะครับ แล้วสุดท้ายก็มาเป็นพิมพ์ พิมพ์สมัยใหม่พิมพ์สวยๆ นะ พิมพ์สวยๆพวกเนี้ยพิมพ์สิบห้าเนี่ยพิมพ์สวยๆที่ลงตัว นะครับอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะวันนี้ก็ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในส่วนของพิมพ์นี้และอันนี้มันไม่ค่อยเจอนะเพื่อนนะ ผมก็เก็บไว้ชุดก็เอาไว้กรณีศึกษาแล้วผมแบ่งไปทำบุญแล้วล่ะในชุดทำกระเบื้องเนี่ยชุดเนี้ยนะครับ บังเอิญในชุดห่อผ้าเนี่ยก็มาเป็นเนื้อเดียวกันด้วยซ้ำไป นะครับก็เทียบเคียงได้นะครับ อย่างเช่นยันเนี่ยยันที่ฉลองสมณศักดิ์ของหลวงปู่ใช่ไหม เนี่ยยันเนี่ยนะครับก็ สองพันห้าร้อยเจ็ด ร้อยแปด มันก็เกี่ยวข้องกันหมดทั้งหมดเลยนะครับ เป็นในทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ นะครับแล้วก็พิมพ์ก็มีหลากหลายพิมพ์นะครับ ทำนอกวัดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าหลวงปู่ท่านก็ปลุกเสกหมด โอเคเดี๋ยวจะมาดูเนื้อกันนิดนึงนะครับดูเนื้อกันนิดนึง ก็ไม่ได้พูดคุยกันหลายวันต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวเอามาดูอันนี้ซะก่อน นะครับอันอื่นค่อยว่ากันใหม่นะ ก็หลายคนที่ยังส่งของมงคลไม่หมดก็ขออภัยก็ทักมานะครับทักมา น่าจะครบแล้วมั้งทักมานะครับ ล่าสุดของคุณพี่ชายพี่ยอดนะครับท่านก็โชคดีไป ไปดูยังไงเป็นศูนย์ห้าเนาะลูกอมท่านก็โชคดีไปตะกี้ก็ ทักมาขอ ขอแบ่งร่วมบุญ ในชุดปลูกพายนะครับเนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อว่านดอกทองนะครับก็ก็แบ่งหมดแล้วล่ะครับหมดแล้วก็แบ่งได้เท่านั้นแหละ เพื่อนดูเนื้อนะครับให้ดูไปด้วยนะครับดูเนื้อนะ นี่นะครับยอดผงพายเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเขาจะขึ้นมาก็เป็นแปลกๆนะครับ มีเขียวเขียวเหลืองเหลืองเป็นเนื้อดินดินก็ไม่ใช่ดิน มันจะคนละดินกับยุคนี้ผมเทียบเคียงกันหมดแล้วล่ะเนี่ยเนี่ยดินอีกยุคนี้ก็ยุคหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหมครับมันจะฟูๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นยุคหนึ่งนะครับอันนี้สองพัน ห้าร้อยหกมาเหมือนกันนะครับนี่เป็นเนื้อดินเจ็ดปง ดินเจ็ดปงเจ็ดท่าเจ็ด สะเนี่ยอะไรต่างๆนี่แหละครับนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ ที่จานแห้งจานเปียกนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อดินนะครับแต่ก็ แต่ก็อันนี้ก็ดินเหมือนกันแต่ก็จะมีพลาย ผงยอดพลายอยู่เยอะพอสมควร นะครับ ผมพยายามเปรียบเทียบให้เห็นพยายามให้เพื่อนได้ ได้ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันนี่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 อันนี้ก็เป็นเนื้อดินเหมือนกันก็ยุคเดียวกันนะฮะยุคเดียวกันนี่ครับเป็น เป็น จันลอยเนี่ย นี่เนื้อดินเหมือนกันนะครับ ออกมาในโทนนี้คล้ายๆกันแต่อันนี้เป็นดินมากกว่าเท่านั้นเอง นะ อันนี้เสน่ห์ของยอดพายเขาจะเห็นเป็น เป็นเป็นว่านเป็นว่านด้วยเพื่อนเป็นว่านด้วยเป็น มันจะเป็นคาบไข่อะ คาบไข่ด้วยคาบ เอ่อผงพูดที่ดันขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะ โอเคไม่ได้ต้องลงกล่องก่อนเนาะวันนี้เนาะ โอเคนะครับด้านหลัง ผมจะเอาไปเลี่ยมไว้นะครับเพราะเดี๋ยว มันจะส่องไม่เห็น อันนี้คำว่าผงข้างบนคำว่ายอดอันนี้คำว่าผงข้างล่างคำว่าพลาย นะครับ โอเคก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อเพื่อนเด้อ โอเคนะครับอีกองค์นึงนะครับดูเนื้อ นี่นะครับถลอกออกมาให้เห็นเนื้อในนะครับ เป็นพิมพ์นั่งกุมารนะครับขุนแผน เขาเรียกอะไรนะขุนแผน ไข่ผ่าซีบมันก็ประมาณหนึ่งมันก็ไม่มันไม่ใช่อ่ะมันเป็นอะไรพิมพ์ไหนเพื่อนมีความรู้ก็ ก็ทักผมด้วยบอกผมด้วยนะ พูดคุยกันหน่อยเพราะว่า ไข่ผ่าซีบมันก็จะเป็นแบบนี้นอนเพื่อนเนาะอันนี้เป็นผงพุทธคุณนะครับผมเพิ่งรู้นะ เนี่ยผงพุทธคุณหลวงปู่ก็ มันโยงไปหมดครับเพื่อนๆโยงหมดผงพุทธคุณที่เป็นผงช็อกนี่ครับ ผงพุทธคุณผงโสรสเนี่ยผงช็อกมันมันเทียบไปหมดนะ เพราะหลวงปู่ทำผมไปดูโอ้ยมันยิ่งมันยิ่งเห็น ผ่านกรรมวิธีเนี่ยมันไม่ใช่ปูนนะครับมันเป็นผงช็อกผงพุทธคุณผง เนี่ย ยุคนี้มันเป็นยุคอีกยุคหนึ่งอยู่นะครับที่เป็นผงขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าผงพุทธคุณ นะที่มีคุณวิเศษเลยนะครับ ด้านปลอดภัยแคล้วคลาดเลยนะครับเนี่ย ผงวิเศษเขาเรียกว่าผงวิเศษผงพุทธคุณอันนี้ที่ฝัง ที่ฝังอะไรนะ ฝังเพชรหน้าทั่งนะครับฝังเพชรหน้าทั่งเนี่ยเป็นเนื้อขาวแล้วก็ยังมีอีกหลายๆอันที่เป็นเนื้อขาวตา ผมเก็บไว้เพื่อกรณีศึกษานี่แหละแล้วก็แล้วก็ไปปรากฏอยู่ในหลายๆหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่าง นะครับหลายๆชิ้น นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูองค์อื่นนะครับมาดูองค์อื่นองค์นี้บ้างนะครับเพื่อนองค์นี้บ้าง เห็นไหมครับเนื้อจะเหมือนกันนะครับเนื้อเหมือนกัน ตัวนี้จะเรียกอะไรดีอะนะ เป็นขุนแผน อะไรจะมี ซ้ายขวาเลยครับกุมารซ้ายกุมารขวาแต่ถ้าเป็น ในเรื่องของพุทธะก็พระโมก โมคคลาสารีบุตรเนาะอันนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะเป็นองค์เล็กๆด้านหลังเรียบไม่มีอะไรนะครับ พระอื่นๆด้วย นี่ครับ นะ อันนี้ พระขยง พิมพ์ลีลาขยงขยงขยง อันนี้เป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ก็ต้องรีบนำไปเลี่ยมนะครับมันจะเป็นมดเป็นแมงหรืออะไรก็ต้องส่องดูอีกทีหนึ่งครับไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยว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 มันเป็นอะไรไม่รู้ผมก็ เป็นอะไรไม่รู้ อยู่ไม่รู้นะครับเป็นอะไรเป็นไข่แมงไข่มดหรือเป็นอะไรผงอะไรผุดขึ้นมาก็ ไม่รู้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ ที่เขียนว่าจารย์ทิมนะครับอาจารย์ทิมพระอาจารย์ทิม นี่เลยนะครับจอทิมนะครับ เป็นเนื้อ ยอดผงพาย เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับมันจะออกมาเป็น จะเป็นดินทั้งหมดก็ไม่ใช่มันจะเป็นแห้งๆเบาๆแต่ว่ามันหนึบมืออยู่ก็สัมผัสได้อย่างนั้นนะครับความรู้สึกอย่างนั้น เป็นล้อพิมพ์สมเด็จนะครับ ล้อพิมพ์สมเด็จ แล้วก็ เป็นเสมากงจักรผมตามสืบประวัติอันนี้มาตั้งแต่นานนะครับนี่ มันมีตั้งแต่ของวัดปากน้ำด้วยตั้งแต่สองพัน เท่าไหร่อ่ะสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกเนี่ย เนี่ยที่เขาทำกันมาเนี่ย ของหลวงพ่อกวยวัดระฆังก็ทำนะครับที่มีพิมพ์เสมาเขาเป็นพระสมเด็จโอ้บูชากันหลายล้านมันมีตำ มีมีข้อมูลอยู่มีข้อมูลอยู่ นะครับหลวงปู่ท่านคงจะล้อพิมพ์มาทำนั่นแหละครับอันนี้สมเด็จ เก๋งจีนนะครับ อันนี้ก็มีชื่ออยู่ลืมแล้วล่ะชื่ออะไรไม่รู้นี่ก็มีชื่อนะครับท่านก็ล้อพิมพ์มา แต่มวลสารเนื้อหาข้างในเหมือนกันนะครับมันจะออกเป็นเหลืองๆออกเป็น อันนี้แหละครับ เป็นไขเป็นแปลกๆนะครับเป็นไขเป็นคราบ ครับ จะไม่ใช่ดินทั้งหมดนะครับก็จะมีเป็นผงพาย จะเป็นว่านเป็นคราบไขขึ้น นะครับประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู มันเป็นคราบไข อธิบายไงก็เป็น เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆนะ ก็ใครมีก็เก็บไว้นะครับผมแบ่งไปคนละชุดเท่านั้นเองนะนี่นะ ก็เพิ่งรู้ว่าของดีเพิ่งมาเป็น ยอดผงพายนี่แหละ โอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องนี้นะครับคุยกันเรื่องนี้ นะครับยอดผงพายนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ที่ว่าเหมือนกันนะครับกับพิมพ์ของวัดไผ่ล้อม เนื้อเดียวกันเป๊ะเลยนะครับออกเหลืองๆนี่นะครับ เปิดเนื้อก็ให้เห็นถึงเนื้อในก็ให้ ความรู้สึกให้ ความรู้แล้วก็ให้อะไรอะ ดูแล้วก็ได้ สัมผัสได้อะไรหลายๆอย่างนะครับรู้อะไรหลายอย่างทั้งเนื้อทั้งอะไรทั้งมวลสารที่เขาอยู่ข้างใน นะครับผม โอเคอันนี้ก็เป็นผงพิมพ์พิมพ์อันนี้ก็เป็นพิมพ์ พิมพ์ท้าวเวสนะครับพิมพ์ท้าวเวสนะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับเหมือนกัน มาคนละนั่นเลยนะครับ แต่ก็เชื่อมโยงหากันได้เลยเอาชัดสิครับชัดสิครับ นี่นะ ครับ นี่เลยนะครับเห็นไหมครับ ไม่ไปไหนนะครับอันเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเนื้อหานะครับ เอา วันนี้ก็คงพูดคุยกัน ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงอีกพรุ่งนี้ลงอีกนะครับพรุ่งนี้มาพูดคุยกันอีกนะครับ วันนี้ก็ลงมาพูดคุยกันให้หายคิดถึงเท่านั้นเองนะครับ พูดถึงเรื่องยอดผงพายนะครับ ใครที่มี ความรู้มีข้อมูลอื่นๆเอามาแชร์กันผมพยายามเรียบเรียงพศของหลวงปู่รวมทั้งวัตถุมงคลอื่นด้วยนะครับ เพราะว่าในคลิปหน้าก็จะลงเกี่ยวกับเนื้อเนื้อสัตตนาคีมาอีกมันก็จะได้เห็น ในยุคนะครับผงพายกุมารเริ่มทำสองสี่เก้าสามมาแต่ยังหลวงปู่เก็บไว้ก่อนก็เพิ่งมาเริ่มทำ โดยพวกกลุ่มของลุงสายแล้วก็หลายๆคนที่มีข้อมูลอยู่นะ เพื่อนๆก็คงจะศึกษาแล้วล่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกด้วย สองพันห้าร้อยสาม ก็เริ่มมีพิมพ์อื่นๆของหลวงปู่ขึ้น